ทุกอย่างคือการลงมือทำไม่ว่าผลสำเร็จมันจะออกมาเป็นยังไงจงพอใจในสิ่งที่เราทำลงไปทำแล้วได้ผลสำเร็จออกมาได้ดีมันก็ดีไปแต่ถ้าเราทำแล้วผลสำเร็จมันออกมาไม่ดีเราก็ต้องยอมรับมันเข้าไปสวัสดีจ้าพี่น้อง
ไม่ เรา ไป แต่ สวัส
มื้อนี้ก็สิพาเข้าฮั้วเข้าสวนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิพาไปเก็บบักบวบจ้า
มื้อ
มื้อนี้ส่งแม่ค้าเพิ่นเนาะบวบช่วงนี้ก็สิเป็นหน่วยหลายอยู่จ้า
บัก
แต่ว่าเพิ่นหักเหลืองเนาะเพราะว่าฝนตกใส่หลายก็บ่ได้พาเข้าป่าบักบวบมานี่ก็เหิงเติบแล้วเนาะจ้ามื้อนี้เลยได้มีโอกาสฝนบ่ตกได้พาเข้าป่าบักบวบเนาะจ้าค่ะเพิ่นได้โทรมาสั่งว่าให้เก็บบักบวบให้แหน่เด้อเลยไปเก็บบักบวบมาให้เพิ่นเนาะจ้าอาชีพหลักๆของข้อยก็คือการปลูกผักขายอาชีพรองของข้อยก็คือการเฮ็ดออนไลน์สำหรับผู้ใดกำลังเริ่มเฮ็ดออนไลน์อยู่เป็นกำลังใจให้กันนำแหน่เด้อจ้าตัวหนูเองก็เพิ่งที่จะเริ่มเฮ็ดออนไลน์เนาะจ้ะเนาะผู้หนึ่งเด้อจ้ามักเฮ็ดการถ่ายคลิปไสก็มักถ่ายสวนก็มักถ่ายเนาะจ้าเลยได้เฮ็ดคลิปเท่าทุกมื้อนี้เนาะคนมักถ่ายคลิปถ่ายรูปลงโซเชียลอยู่แล้วเลยหันมาลงแบบสร้างรายได้ได้มื้อนี้แพลตฟอร์มใดเพิ่นก็สามารถสร้างรายได้ได้เบิดแล้วเปิดโอกาสให้เฮาเล่นแล้วเฮาก็เล่นมันเข้าไปโลดค่ะมีอิหยังเฮาก็ถ่ายลงไปเนาะจ้าเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็สิมักตามที่เฮาเฮ็ดหรือบ่มักเพิ่นก็บ่เบิ่งเนาะจ้าไปซีเรียสมันพี่น้องคะชีวิตโตเองเฮาให้มีความสุขก็พอแล้วล่ะสิไปคิดหยังหลายเถาะคนเฮานั่นมาได้ก็ตุยได้คือกันในสิ่งอิหยังเฮาก็เฮ็ดสิ่งนั้นเข้าไปผลลัพธ์มันสิออกมาเป็นจั่งใดก็อย่ามันเถาะรับมื้อนี้ข้อยก็เก็บบักบวบได้ประมาณนี้ล่ะจ้าบักบวบก็ปลูกอยู่ประมาณสามเดือนล่ะค่ะค่อยได้หน่วยขนาดนี้เนาะบวบข้อยก็บ่ได้ฉีดยาดอกจ้าย้อนว่าย้อนว่ามันฉีดยาบ่ได้เนาะค่ะว่าเจ้าของก็เอาไว้กินเองจั่งซี้นะค่ะเลยสิได้หน่วยกระป้องกระแป้งไปจั่งซี้แต่ก็อย่ามันเถาะคนก็มักแบบนี้เด้อค่ะเก็บไปขายหลายเทื่อแล้วเพิ่นก็มักว่าปลอดสารพิษดีสำหรับผู้ใด
ข้อย มื้อ แม่ ก็เลย อา อา สำ ก็ เพราะว่า ข้อย ไป เฮ็ด ก็ เป็น แล้ว ทุก เพิ่นเปิด มี ผู้ อย่า เฮ็ด อย่า เกิด มัก ผล สำ ปลูก บัก ก็ เพราะ ก็ ล่ะ ข้อย สำ ที่มัก
กินแต่หน่วยงามๆหั่นน่ะเร่งยากะดอเจ้าก็มักกันแท้ๆล่ะวะฮือๆอย่ามาด่ามาข้อยเด้อล่ะข้อยเว้าเล่นซื่อๆเด้สิว่าเขาอยากซื้อกินเขาก็สิซื้อกินตัวผัดสิว่าเด้ล่ะเนาะเฮ้อของข้อยตัวเงินของข้อยผัดสิว่าเด้ล่ะเนาะเอาเอามื้อนี้ก็สิเอาผักไปส่งเพิ่นก่อนบาดนี้บวบไปส่งแม่ค้าก่อนจ้านี่สี่โลก็ได้สี่สิบบาทเด้อจ้าเฮ็ดอีหยังว่าแต่เป็นเงินเป็นทองเฮาเฮ็ดเอาโลดจ้า
เขา หมู่ เฮอ ถ้า เรื่อง เอา เอาบัก มื้อ น่ะ